สำหรับใครนะครับที่กำลังหา Civic FK อยู่ ผมแนะนำว่าต้องเป็นตัว RS เท่านั้น การเลขไมล์40,000 เช็คศูนย์ทุกระยะ รถมือเดียวป้ายแดง ถ้าใครหาอยู่เนี่ยซื้อไปเลย ราคาแข็งไม่ตก สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีเข้ามาอีกหนึ่งคันแล้วนะครับ Civic FK RS นะครับ คันนี้เป็นปี 2021 นะครับ คันนี้เป็น RS สีเทา Sonic Grey นะครับ เลขไมล์อยู่ประมาณ 40,000 กว่าโลนะครับ เป็นรถเดิมๆเลยนะครับ เดิมๆโรงงานเลยไม่มีชนไม่มีอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาดูbody คันนี้เลขไมล์40,000 โลแท้นะครับ ลูกค้าเนี่ยเข้าเช็ค ระยะที่ศูนย์ Honda ตลอดนะครับ ดูได้นะครับ ฝากระโปรงไม่เคยถอดนะครับ เดิมหมดนะครับ ทุกอย่าง mark เมิร์กโรงงานอยู่ครบหมดนะครับ ต้องบอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับ เนียนๆเลย คันนี้ไม่ใช่ป้ายแดงนะครับ แต่ว่าลูกค้าเนี่ยเขาใส่ป้ายประมูลมา เดี๋ยวเรากำลังจะสลับป้ายให้เป็นป้ายขาวเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าลูกค้าไม่ได้ให้ป้ายประมูลด้วยนะครับอ่ะดูด้านในนะครับ สวยมากนะครับ คันนี้มีไฟสองทางด้วยสีน้ำเงินนะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับ สภาพสวยไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับ กล้องถอยมีครบนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ LaneWatch มีหมดนะครับ คันนี้ปี 21 แท้นะ ข้างหลังเบาะสวยนะครับ ถ้า FK นะครับ RS ตัวใหม่ๆเนี่ยด้านหลังเบาะมันจะมีบาร์โค้ดอยู่ ยังไม่มีการแกะออกแต่อย่างใด คันนี้มือเดียวป้ายแดงนะ เจ้าของซื้อสดมานะครับ เราซื้อไปปุ๊บเป็นมือที่ 2 ทันทีนะครับ สวยๆเลยอ่ะฝาท้ายไม่มีถอดนะครับ ไม่มีขยับเดิมหมดนะครับ ผ้านะครับไม่มีขาดไม่มีอะไรเลย สภาพสวยมากนะครับคันนี้ สำหรับใครนะครับที่กำลังหา Civic FK อยู่นะครับ ผมแนะนำว่าต้องเป็นตัว RS เท่านั้น เพราะว่า RS เนี่ยนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยมีหลักพันคันเท่านั้นนะครับ เลขพันคันเท่านั้นเองนะครับ ถ้าใครหาอยู่เนี่ยซื้อไปเลยราคาแข็งไม่ตกนะครับอ่ะสรุปราคาให้นะครับ คันนี้นะครับกับเลขไมล์40,000 เช็คศูนย์ทุกระยะนะครับรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ราคานะครับเปิดอยู่ที่ 858,000 บาทนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับอยากจะ แต่งซิ่งนะครับ เรามีโช้ค strut Buddy Club แถมให้ด้วยนะครับ แต่ล้อลูกค้ารบกวน หามาเองนะครับ บริการใส่อะไรเรามีให้พร้อมนะครับอ่ะถึงงวดผ่อนนะครับ คันนี้น่าจะผ่อนอยู่ประมาณ 14,000 บาทนะครับ 7 ปีสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อบ้านเขียวนะครับ @127UXST ได้เลยครับ
We just push on by. It's funny how hard we try. Take a moment to relax before you do anything rash. Don't you wanna know me? Be a friend of mine. I'll share some wisdom with you. Don't you ever